คาเฟ่ริมน้ำวิวหลักแสนอาหารหลักสิบยังมีอยู่จริง ที่นี่คาเฟ่บ้านก๋งจังหวัดนครปฐมไปนั่งรับลมชมวิวแม่น้ำท่าจีนกัน ชิลๆกับบรรยากาศสุดจะ homey ที่สำคัญอาหารและเครื่องดื่มราคาไม่แพง และรสชาติก็อร่อยมาก อย่างจานนี้ข้าวไข่เจียวหมูสับ ราคา สามสิบห้า บาท เอาเหอะนั่งกินไข่เจียวด้วยวิวนี้ก็คืออร่อยไปอีกร้อยเท่า แต่ถ้าใครเป็นสายก๋วยเตี๋ยวคาเฟ่บ้านก๋งเขาก็มี และก็คือก๋วยเตี๋ยว สามสิบห้า บาททุกเมนูดูเอาเถอะเธอ ตอนมายืนเล็งว่าจะสั่งอะไรดีและเห็นราคาบนป้าย แพงสุดของร้านก็คือ หกสิบ บาทเท่านั้น ราคามันดีต่อใจเวอร์ นี่ก็เลยสั่งทุกอย่างที่อยากกิน เพราะอยากนั่งแบบเพลินๆฟินๆริมน้ำนี่แหละอ่ะอาหารมาแล้วเธอข้าวไข่เจียวต้องมา เย็นตาโฟต้องมี ส่วนนี่กระเพราหมูกรอบอีกหนึ่งเมนูแนะนำของร้าน เมนูยำ เมนูส้มตำที่ร้านเขาก็มี และราคามิตรภาพมาก เอาตรงๆนะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นป้ายธงฟ้าก็มั่นใจได้เลย เพราะร้านอาหารธงฟ้าอร่อยคุณภาพดีสะอาดและประหยัด ซึ่งร้านอาหารธงฟ้าก็เป็นหนึ่งในโครงการของกรมการค้าภายในนะอ่ะกินเสร็จขอไปเดินย่อยสักหน่อย คุณพี่เจ้าของร้านก็ใจดีใจดี เปิดบ้านโซนที่กำลังขยายให้เราได้ขึ้นไปชมวิวอีกหนึ่งกลุ่มมีคาเฟ่ที่ไหนให้มากกว่านี้อีกไหมอ๋อเขามีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะ ก็คือไวบ์ดีไม่มีอะไรชิลไปกว่านี้อีกแล้ว ที่นั่งก็เยอะไม่ว่าจะนั่งตรงไหนก็ลมพัดเย็นสบายทุกโซน นี่ก็ติดใจไม่อยากจะกลับบ้านเลยเอาจริง เอาเป็นว่าถ้าใครมาอำเภอบางเลนนครปฐมไม่อยากให้พลาดคาเฟ่บ้านก๋งเลยจริง ๆ การเดินทางมาร้านก็ไม่ยากเลย ร้านจะอยู่ห่างจากตลาดน้ำลำพญาขับมาแค่กิโลนิดๆก็จะเห็นป้ายร้านเลี้ยวเข้าไปได้เลย ถ้าเห็นบ้านไม้หลังน้อยๆแต่อบอุ่นนี้แล้วแล้วก็เป็นอันว่ามาถึงแล้วคาเฟ่บ้านก๋ง เป็นคาเฟ่ริมน้ำที่บอกเลยว่าดีต่อใจ ใครมาแล้วต้องติดอกติดใจแบบเราแน่นอน อาหารอร่อยวิวดี และที่สำคัญพี่เจ้าของร้านใจดีมาก ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงและปิดวันพุธนะ ใครเคยไปแล้วถูกใจเหมือนกันแวะมาคอมเมนต์กันได้นะ ร้านอาหารธงฟ้าร้านของคนฉลาดเลือก